สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนนกสวยนะคะ พามาชมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ใครที่ อยากทำบ้านสวนนะคะ อยู่แบบ บ้านๆนะคะ อยู่แบบบ้านๆของเรา วันนี้ มาดูใบชะพลูนะคะ พอดีได้หอยมานะคะ จะแกงหอยใส่ใบชะพลูค่ะ มาชมบ้านสวนนะคะ บ้านสวนนกสวย อยู่ยังไงก็มีความสุข นะคะ อยู่ยังไงก็มีความสุข เพราะว่ามันเป็นบ้านสวนนะคะ ร่มรื่น ไม่ว่าจะอยากกินอะไรก็มีนะคะ มีทุกอย่างด้วยสองมือเรานะคะ เราทำอะไร เราปลูกอะไร มันก็คือ ของของเรานะคะ เราเก็บได้ นี่อยากให้ชม นี่เห็นไหมคะ เพื่อนๆกินอร่อยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นฝักไหมคะ จิ้มน้ำพริกหวานเลยนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนดกมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาคือสลิดค่ะ สลิด นี่ค่ะ อะไรก็มีนะคะ จิ้มน้ำพริก หวาน นี่ค่ะ ดกค่ะ เนี่ย ข้างบนมีอีกเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆชมค่ะ มองเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็น เป็น ถ้าเป็นดอกเขาเรียกอะไรนะ ขจรใช่ไหมคะ อันนี้เป็นฝักแล้วเนี่ย เป็นฝัก เป็นฝักหมดแล้วค่ะเนี่ย กำลังกินได้เลย โอ้ ดีเลยนะคะ เหมาะเลยวันนี้น้ำพริกปลาทู นี่ค่ะ กินกับผักสลิดนะคะ จะอมยอดอ่อนๆอีกนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไม่ต้องเยอะ ปลูกแค่กำหนึ่งก็เหลือเฟือแล้วนะคะ ปลูกไว้กินสักกำหนึ่งก็เหลือเฟือแล้ว นู่นอยากกิน อ่า เพกา นี่ค่ะ เพกาเราก็มีนะคะ อ่อนๆนะคะ นี่พอเอาได้ค่ะ พอสวยเอาได้อยู่ ค่ะ สามอย่างแล้วนะคะ ที่ให้ดู ก็มีชะอม มีสลิด เป็นผักบ้านๆนะคะ มีเพกาหรือหมากลิ้นฟ้า นี่เขาเรียกกันนะคะ อยู่ยังไงก็มีความสุขค่ะ เพราะอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกนะคะ อยู่บ้านสวน ค่ะ ชีวิตคนเราเนาะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมา เยอะแยะนะคะ ต้องผ่านอะไรอะไรเยอะแยะ อันนี้เป็นยอดมะตูมนะคะ นี่ยอดมะตูม ยอดมะตูมนี่ก็กินได้นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ มะตูมนะคะ ก็ใส่กินกับลาบกับอะไรนี่ดีหมดนะคะ นี่ค่ะ เป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไม้ที่เหมือนจะสูญพันธุ์นะคะ ไม่ค่อยเห็นต้นแล้วแถวนี้ เดี๋ยวนี้เขาฟันต้นทิ้งหมดอ่ะ ค่ะ เขาจะฟันต้นทิ้งหมดเลยค่ะ ก็ชมสวนนะคะ สวนมะยงชิดเนาะ เดินชม เดินดู ความร่มรื่น ร่มเย็นนะคะ ร่มรื่นร่มเย็น อยู่ในสวนมะยงชิดร่มเย็นค่ะ เย็นดี ดูข้างบนค่ะดูข้างบน เยอะเยอะมากเลย หมักลิ้นฟ้า เหลือกินเหลือใช้แล้วมีเยอะก็ไม่อยากจะกิน เป็นเป็นอะไรที่แบบอืมมีเยอะก็ไม่อยากกินแต่ถ้ามันหมดนะถ้าไม่มีอยากขึ้นมาทันทีอยากกินเป็นไหมคะเหมือนอยากอยู่ในสวนมะยงชิด หน้ามะยงชิด ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่พอวายโอ้ยเห็นค่ะอยากกินขึ้นมาทันทีอยากกิน นะคะ สวนมะยงชิดของเราก็ อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้เก็บผลผลิตนะคะ อันนี้ต้นขมิ้นนะคะเริ่มแก่แล้ว แดดวันนี้ร้อนร้อนจัดค่ะแดดวันนี้ร้อนมากเลย แดดร้อน สงสัยฝนจะเทมาอีกก็ไม่รู้นะคะดูสิแดดร้อนนะคะ พอสายหน่อยแดดก็มาโอ้ อันนี้เป็นต้นดอกแก้วนะคะ มาปลูกหลงๆทิ้งเอาไว้ไง งามใหญ่เลย ลูกตำลึง ลูกตำลึงนะคะ สมายบ้านสวนก็จะมีแต่สวนนี่แหละค่ะ ให้ดูสวน สวนที่ ภาคภูมิใจ ใครมาใครไปก็ มีของฝากเมื่อวานนี้นะสะใภ้มาก็ได้ของฝากกลับไปเก็บพริกให้ไปกิน ให้ไปทำกับข้าว จ้าเอ๋จ้าเอ๋ว่าไงคะว่าไงคะลูกๆลูกๆว่าไงคะ มาดูอันนี้ทานตะวันนะคะ ทานตะวันอีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้ดอกนะคะได้ดูดอกเพราะว่าอันนี้ปลูกไว้ให้นก ค่ะ นกกินได้ อันนี้เป็น ถังหมักอาหารนี่ค่ะ เป็นถังหมักอาหารเอาไว้นะคะ เขาเรียกถังอะไรหมัก ถังหมัก ค่ะ แดดร้อนค่ะดูแดดโอ้ยแดดร้อนจัง ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยไก่แจ้ไปออกไปทำไม ดูไก่แจ้ที่ออกไปโอ้ยดูออกไปออกไปไม่อยู่ในรั้วดูสิคะสามตัวออกไปข้างนอก โอ้ยหมาข้างนอก ถ้าหนีพ้นก็ดีไปถ้าหนีไม่พ้นแล้วจะทำยังไงเนี่ย นะคะ สดชื่นค่ะร่มรื่นบ้านสวนนกสวยนะคะ นี่ค่ะ อยากปลูกอะไรอยากกินอะไรก็ปลูก ไม่นานค่ะ เดี๋ยวได้กิน ไม่นานเกินรอเพราะเราไม่ได้รอปลูกทิ้งไว้เลยแล้วเดี๋ยวก็ได้กินนะคะ ดูต้นแค แคปลูกไม่นานก็จะได้กินแล้วนะคะ ดูสิ งามสะพรั่งเลย ให้ชมบรรยากาศ เขียวชอุ่มนะคะ ชมบรรยากาศเขียวชอุ่มของบ้านสวนนะคะ อันนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็คอยดูอีกบรรยากาศหนึ่ง ก็คงจะร่มรื่นแหละ หน้าฝนก็จะชุ่มชื้นจะแฉะเนาะ ค่ะ ชุ่มชื้นแฉะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะคะ ถ้าเป็นหน้าแล้ง เดือนสามเดือนสี่อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นร่มรื่น เย็นสบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย